ครับ มื้อนี้จะพามายามตุ่มอีกครับ ตุ่มกระซุ่มครับที่ผมใส่ไว้ กับตุ่มน้อยอีกสองตุ่มครับ ฝนตกคู่มื้อครับช่วงนี้ ตกดีครับน้ำเปลี่ยนสีครับเป็นน้ำแดงครับ มันก็เลยปลา บ่ค่อยเข้าปานใดแต่ว่าก็มาใส่ลองเบิ่งถ้าเพื่อเข้า ถ้าบ่เข้าก็จะกู้แล้วครับ เพราะว่ามัน น้ำมันฝนตกนี่ปลาแบบนี้มันบ่อึดแนวกินนะครับ มันก็เลย จะมายามลองเบิ่งถ้าถูกก็จะใส่ไว้ จะพามาติดตามว่ามันจะโดนบ่ครับกระซุ่มกับซุ่มอีก กระซุ่มอันหนึงครับกับ ตุ่มอีกสองตุ่มครับกระซุ่มดักปลานะครับ อ่ะเบิ่งครับที่พาลงไปยามพอดีฝนเสาแล้วครับ มันก็ตกมันก็หยุดครับ มาครับที่พาลงไปยามครับ หมานครับหมาน เกือบโลเลยครับ เห็นไหมครับ เกือบโลเลยครับ โอ้ถือครับถือตุ่มนึงอยู่ครับ ถือหลายเลยครับ นี่ครับ เบิ่งชัดๆครับ เกือบโลเลย เอเล่เลยเขาตุ่มนึงครับ เบิ่งครับ เกือบโลเลย โอ้สวยสวย นั่งสิเปิดได้บ้างครับ คุณครับ ถือว่าผ่านนะครับ เกือบโลเลย ปลาขาวครับ มื้อนี้บ่ได้เอาถุงมาใส่เลยครับ บ่ได้เอาถังมาใส่ครับ เพราะว่าเอาไปปล่อยนำครับ ถือว่าผ่านนะครับ ส่ำนี้ครับ ตุ่มหนึ่ง เขาตุ่มเดียวครับ นี่ออกละ รุ่นกับพอดีงามครับ อาจสิใส่ไว้อีกครับ เพราะว่าอาหารก็ถือว่าผ่านอยู่ นึกว่าสิบ่เข้าครับ ก็มีแต่ใส่พอดีงามครับ นะครับ ผมจะใส่ไปอีกครับ แต่ว่าตุ่มมันตัวนั้นมันเป็นข้าวเปลือกครับ ตุ่มกระสุมก็เลยบ่เข้า เลยเข้าตุ่มเดียว ตุ่มตัวนั้นก็ข้าวเปลือก พอผมก็เปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆครับ นึกว่าจะบ่เข้าครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ฝากกดกระดิ่งครับ เดี๋ยวจะได้แจ้งเตือนครับ ผมก็จะเฮ็ดเหยื่อสูตรไปเรื่อยๆครับ ถือว่าผ่านมื้อนี้ เอาตุ่มเดียว ใส่สอง สงสัยจะได้เอาตุ่มมาใส่อีกครับ เพราะว่าแบบนี้ถือว่ากินเหยื่อครับ ครับ ขอบคุณครับ